ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงชะตาในเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด เดือนที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นนะครับ ครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังนี่ต่างกันอย่างมากเลย ครึ่งเดือนแรกนะครับทำอะไรหลายๆอย่างมีอุปสรรคจุกจิกหงุดหงิดใจอยู่ไม่น้อย หนึ่งถึงห้าเนี่ยอารมณ์ไม่ดีสุขภาพไม่ดี หกถึงสิบนะครับ ช่วงนั้นการงานเยอะมากติดต่อโซเชียลเยอะมากแล้วก็มีเรื่องต้องตัดสินใจหลายๆอย่าง สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ความรักอื่นๆเซ็งๆหงุดหงิดกับเรื่องความรักนี่แหละนะครับพอ สิบหกถึงยี่สิบ ไปแล้วชะตาก็พลิกกลับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดียิ่งขึ้น ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า เงินทองไหลมาเทมามีความสำเร็จในเรื่องของการเงินดี ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด การงานยังดีอยู่แต่ช่วงนั้นคุณพยายามจะปลีกวิเวกไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายอะไรกับใครมากมีความรู้สึกอยากจะใช้เวลาทำอะไรของเราเองส่วนตัว ดวงนะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนสิงหาคมก่อนอื่นต้องบอกว่าดาวพุธ เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณเองนะครับมีการโคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวที่ดีโอกาสต่างๆก็มักจะเปิดกว้างให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ว่าจะเป็น นะครับในเรื่องของงานนะครับแล้วการเงินนะครับก็จะมีอินคัมเข้ามาตลอดแต่ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ หนึ่งถึงห้า แหละไม่ค่อย happy นัก มีความจุกจิกหงุดหงิดอยู่ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าช่วงต้นต้นเดือนทำอะไรก็จึงจะมีความติดขัดไม่ค่อยได้อย่างใจอยู่เหมือนกัน อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนดวงชะตาในช่วง นะครับเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด ดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งมีความสำคัญกับคุณและสำคัญมากสำคัญมาก่อนหน้านี้แล้วนั่นก็คือดาวพฤหัสที่ทับลัคนาอยู่เป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ ในเรื่องความรักนะครับใครมีปัญหากันก่อนหน้านี้เหมือนจะเลิกไม่เลิกหรือขาดกันไปห่างๆกันไปมีโอกาสติดต่อกลับมา ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับความรักก็ไปได้นะแต่ช่วงที่ไม่ดีก็อย่างที่บอกแหละครับมีอยู่ช่วงต้นๆเดือนแล้วก็ประมาณวันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นดาวความดาวที่เกี่ยวกับเรื่องความรักมันแปลกๆทำให้มีความหงุดหงิดจุกจิกใจอยู่แต่เอาเถอะนะครับภาพรวมๆก็ถือว่า นะครับช่วงจังหวะที่ดีต่างๆซินแสหมิงได้อธิบายไว้ให้ฟังทั้งหมดแล้ว อย่ากันนั้นเลยนะบอกชาวลัคนาราศีมิถุนไว้อีกอย่างหนึ่ง เวลาดวงคุณจะดีไม่ดีเนี่ยดูจากดาวดวงหนึ่งก็ได้ที่สำคัญกับคุณมากนั่นคือดาวพุธนั่นคือดาวเจ้าเรือนของคุณ ดาวพุธมีการโคจรในลักษณะนี้นัยยะสำคัญแห่งการพยากรณ์เนี่ยเราบอกได้ว่า ชาวลัคนาราศีมิถุนยังถือว่าคุณเป็นคนที่เจรจาแล้วพูดจาเป็นเงินเป็นทอง การเข้าสังคมการเจรจาต่างๆนับมักจะนำมาซึ่งนะครับ connection ต่างๆที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามดูดวงดี by ที วี by Today ไว้ในทุกๆช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ